แม่ตู้ศักดิ์บ้านสว่าง ถือว่าเป็นอีกผู้หนึ่งครับที่ติดตามรับฟัง รายการออนซอนอีสาน สถานีวิทยุวัดเทพจุมพลด้วยดีเสมอมา และวันนี้พวกเราจึงถือโอกาสให้กำลังใจแม่ตู้ศักดิ์นะครับ
หาบ่เนาะ
นะ <coughs> สิมายามนำตัวเนาะ
อัน เพิ่นสร้างหยังก่อน ปู่อาจารย์ผู้นั้น
อาจารย์ไส้บ่เพิ่น
สร้าง
ห้องน้ำ
เฮ็ดห้องน้ำ
พร้อม
ห้องน้ำ
กับโรงครัว
กับโรงครัว
กับครัว
ครับผม
โอ้
วัดเพิ่นบ่ทันได้มีครัวอยู่
ชื่อเพิ่นชื่อว่าจั่งใดก็ลืมเพิ่นชื่อว่าชื่ออัตคัดแท้ว่ะ
<laughs>
พิทยาธร
ฮะ
พิทยาธร
เนี่ยพิทยาธรนี่มันปูมันซื้ออัตคัดเด้
อัศยธร
<laughs>
อิหยังก็
พิทยาธร
โอ้พิชยาธร
ครับ
เอิ้นแต่อาจารย์ไส้ก็ได้
อาจารย์ไสก็อยู่หั่นบ่
ผู้เดียวกัน
สายยาแล้วอาจารย์ไส้ยัง
ฮะ
ผู้เดียวกัน
ผู้เดียวกันหวะ
สายยาแล้วอาจารย์ไส้ยัง
เออ
อาจารย์ไส้ปากแดง
ก็ว่าอาจารย์ไสรถว่าใครเด้เนาะ
เออพระอาจารย์ไส้
อืม
ตะกี้เพิ่นชื่อพระอาจารย์วันไส้
เออ
แต่อยู่บ้านเก่าเพิ่นนั่น
มาแต่ไสได้กว่าบัดมาแต่ทั้งคุณติ
มิสิไปพุ่นบาดนี้
เป็นจั่งใดเฒ่าหลายบ่ยกเนี่ย
ซ้ำเก่าอยู่นะใครก็เก่าอยู่ดิ
ใครกว่าเก่าวัง
โอ้ยยายยอง
ใครก็เก่าอยู่ดิ
มาหา ใครกว่าเก่าวัง
อันนี้แม่ตู้ยังก่อนนี่
อันแม่ตู้ทุนหั่นน่ะ
แม่ตู้ ตุน
เออแม่ตู้ทุน
แม่ตู้ตุนก็ฟังวิทยุอยู่ป่ะครับ โอ้
เดี๋ยวเบิ่งเด้อแม่เขาไปเอาปัจจัยก่อนโลอยากขานอยู่ดอกอันเพิ่นก็บ่ได้นั่นจักเที่ยเนี่ยเนาะ
ครับ
ครับ
เออ
อืม
เที่ยก็
อายุเท่าไหร่แล้วก่อนเหรอ
อ้าวบ่แม่น83 84บ่ตู้ นี่ล่ะคน83 14
อืม
เฒ่าหลายเนาะ
นี่ก็
เท่าก็พี่กายแล้ว
เออแม่นน่ะ
พี่กายว่าเท่าซ้ำปีนี้พุ่นแล้ว
อืม
เฒ่าก็ปีกาย เฒ่าไปเรื่อยๆอยู่ไปเรื่อยๆก็ไม่ตู้จอยว่าล่ะ
อืม เออก็สินั่นนี่คือ เห็นมิดโดนแล้วแม่ปกติก็ โทรหาตลอดนะ
มิดจังได๋ ฟังอยู่ฟังซุมื้อ
เออแม่ตู้จุดกับมิดซีรีเอ๊ะจะได้
อย่าสู่ว่า
มันบ่มีผู้โทรน่ะ
อย่าสู่ว่าแม่ตายเด้อ
เออ
อย่าสัวแม่ตายเด้อ
มันมิดซื่อๆมันโทรบ่เป็น
โอ้
ฉันนี่โดน
บ่ว่าดอก
สิไปเข้าใจว่าแม่ตู้ศักดิ์ตายแล้วบ่อย่าสู่เข้าไป
เออ เออ
ใจว่าจังซั่น
เออบ่ได้เขาจะว่ากันเด้เขาจะว่าเป็นในบ่อยู่ดีมีแห้งบ่หรือบ่ได้ฟังวิทยุเนาะ
อยู่ดีมีแฮงอยู่แต่แม่งเก็บ
อืม อืม
หลายก็ไปกันถิ่นปีนั้น
อืม
ปีนั้นยังพอย่างไปได้
เบอร์โทรอหย่างละอัน
อืม
เขียนใส่ดู
เอาเบอร์โทร
โอ้ไปหากันแล้วบ่เห็นหุ่งมานำหาโตบ่เนี่ย
บ่เป็นหยัง
ต้องเงิน ปัจจัยปัจจัยแล้วต้อง
กินข้าวน้อยๆเนี่ยแม่กินหลายบ่อ้วน
อืม
นั่นเด้เราจอยเราไป
แล้วกินมานั่งลงมากิน
เออ
สบายเด้น่ะจอย
เอากันสิคือผมนี่แต่ผมก็กินหลายอยู่ห่างเที่ย
กินหลาย
แต่ก็บ่อ้วนนะ
มันบ่เมื่อยน่ะ
ก็อ้วนแน่ก็คล้ายกว่าเก่าอยู่จะอยู่แม่ฟังซุมื้อ
ครับ
ฟังลัง คือแม่จุจ้อยเว้าหั่นล่ะ ขาดๆเขินๆลางเที่ยมันก็หลับไป
อืม
หูเมียขึ้นก็ฟังแลงเฮาอาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินน้ำแล้วก็ไหว้ พระสวดมนต์แล้วก็ไปพุ่น
เออ
นอนพุ่น
ไปพุ่นก็เฮ็ดคือเก่าเด้
อืม
เออไหว้คือเก่าเฮ็ดคือเก่าจึงนอนได้
อืม
เป็นจั่งซั้น
อืม อืม
ฟังพุ่นฟังวิทยุ
อืม
บ่มีไผได้ยินเลยแหละหั่น
อืม
มันสนิทดี
อืม
หนาวก็บ่ปานใด
อืม เอาซั่นละเฮาก็ได้ลา
ครับ
ยายตัวเนาะ
อยู่ดีมีแฮง
ง่าย
เอาดีใจแล้วล่ะสาธุ
ครับอยู่ดีมีแฮงครับ
จ้า
สาธุสาธุ
แม่นกันเด้อ ครับ
ครับ